สวัสดีครับโอวดีเอาว่าแต่อะไรหายไปไหนครับไม่รู้ครับ สวัสดีค่ะเอ้ย สวัสดีครับโอเค อ่าครบทุกตัว โอเค ต่อมาสักเรา เอ้ย อะไรอะไรเนี่ย นี่ เราห้ามของเราห้ามไว้เลยเพราะหัวโอ้ ว้า ว้า โอ้ย เอ้ยเอาหน่อย อย่ามานี่มานี่อ่าอ่าอ่า ได้ จะตอนยอตรงตรง ตรง ตรง เอ้ยเอาให้เราเสียหาย โอ้ย โอ้ยห่างมานี่ไง เอ็กเค อีกอยากระเบิดนิวเคลียร์เลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงนะ อย่ายิง ข้าเองตุ้มไอ้ อ่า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  ไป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 ตัวประกัน โอ้ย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  โอ้ยอ่ะไว้ยึดคือครับมันไม่มีอายุอะไรเลยนะครับ มันเป็นอีกคนเดียวไอ้ว่านะไอ้แกอย่าไป เย่ ไม่ไม่ไม่เอ้ย ไอ้ฮาระไม่คมไม่ประการจะสู้คนให้ดูนะครับ คุณดูนะครับนะ อย่า อย่า โอ้ยตายห่างตรง เอ้ยเอ้ยขอสัก โอ้ยโอ้ยของนี้อยากใช้ได้อยู่นะครับ มันไอหาว่ามีประโยชน์นะครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวครับโอ้ ไม่ ใจ เอาไอ้เจ็บเจ็บ ได้ ได้ อลัง บนิวเคลียร์ไว้นิวเคลียร์ไว้นิวเคลียร์นิวเคลียร์อะไรวะ หมอ สองยกตายเลยแหละครับ เตะก่อนเตะไปกับไอ้กะ ไอ้กะ เฮ้ยไม่เคยเป็นอะไรเลยแค่ โอ้ย อะไรเงี้ยเดี๋ยว เมื่อไหร่ฮั่น ตูม โอ้โอ้โอ้ โอ้ สวัสดี บายบายเจอก็ใส่ตัวอะไรเนี่ยวะ มา สมควรที่ได้รับพลังแบบนี้ อร่อยไหมซะอร่อย มันน่ามีอะไรแล้ว
นอนได้ก็นอนไป
อ่ะอ่ะ